เทปูนเมื่อวาน งูอยู่ข้างดินข้างใน ถึงว่าดึงไม่ออกเป็นรูงู อืม โอ้ย เอามาท่านตายนะมา
บ่ตายจะขาดเครื่องขาดกลางแล้วปานนี่
มันดิ้นอยู่เนาะ
ดิ้นจนมาทักนั่นน่ะ
เออ งาน วันนี้ กระต๊อบกลางนาเราจะเทพื้น ทำห้องครัวใหม่ คนหนูเข้ามาเยอะเหลือเกิน ดูแลไม่ไหว แรงงานคนแก่อีกแล้ว แรงงาน แรงงานพม่าก็มา แรงงานพม่ารามัน โอเค แรงงานเขมรก็มาคนหนึ่ง ช่วยงาน กินทำเต็มที่เราเลี้ยงหมูกระทะ อืม
ปีใหม่ โอ้ยเจ็บท้อง
ก็ไปตักใส่
บ่เอาสม
อืม ไปทีนี้ อ่า ทำกลางธรรมชาติ อืม งานก็ทำไปแรงงาน ยังหนุ่มยังแน่นเอา
เดี๋ยวเคลียร์ให้จะไม่หนู
หินเราน่าจะ พอแค่นี้ก่อน หอบเลย ที่เหลือก็เอา ปูนผสมทรายผสมน้ำลงเลย หินเราเยอะ ตรงนี้ก็จะได้ก่อ บล็อก ทำห้องครัวครับพี่น้องครับ ปูนถุงหนึ่งเลยบ่
เอากินกี่บ่
จับเลย
ทำไปฮะ
ยัง
ไปโม่
ทำไปบ่
มันทำก็ทำเนี่ยมันเป็นแล้วมันจะเพื่อนแล้ว
บ่ายโมงสี่สิบ
ลูกไล่มาเขาแน่แน่เพียง ต้นกับภูเขา
ใส่ เขาก็ไหลเนี่ย
แล้ว
เดี๋ยวกิน
ว่าแต่แม่ เอ็มไม่ยังไงแล้วล่ะ แต่ว่ามาหลายก็ต้องมา นี่ตู้เย็นเลย
เดี๋ยวบอกกัน
นะลงไปยืนนี่มึงมาเนี่ย ยืนหิวน้ำยืนพ่อบาด
สิมามาบ่
เอานี่ออกจากนี่ก็ดีกันล่ะ
งานเบา สองดอกได้เห็นขึ้น
เที่ยงครับ พักเที่ยงให้แรงงาน แรงงานกินข้าวเตี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็จะทำงานต่อ
รับจ้างวันละสามร้อย
ช่วงบ่ายครับพี่น้องครับ
งานพม่า ไป
โอ้ยหมาเลย
คือหัวกระบายโมงครึ่งจน เงินที่ทะเลลืมมือลืมคืนเลย
เอองานไม่ทำไม่ต้องกิน นอนต่อไป ไม่ช่วยทำงานไม่ต้องกินนอนเลย เออ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด มันกลับมือเลย ที่สองเถอะ ที่หนึ่ง ที่เปิดงานมือเลย
นี่ครับ เทปูน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้เขามาก่อ อิฐครับพี่น้องครับนี่
เทปูนเมื่อวาน งูอยู่ข้างดินข้างใน ว่าดึงไม่ออกเป็นรูงู อืม โอ้ย เอามาท่านตายนะมา
บ่ตายจะขาดเครื่องขาดกลางแล้วปานนี่
มันดิ้นอยู่เนาะ
ดิ้นจนมาทักนั่นน่ะ
เออ
โอ้ เลยเนาะ
ตอนน้องเฮ็ดคือบ่เห็นวะอยู่หูมันข้างล่าง
อยู่ใต้ดินบ่ล่ะ
โอ้
เที่ยหินกบไว้ซั่นแล้ว
อ๋อนี่ผลงานของเราวันที่สองก็จะ เสร็จสมบูรณ์ เหลือแต่ใส่ตะข่าย รอบด้านบนกับใส่ประตู เรียบร้อย นี่คือขั้นตอนทำประตูพี่น้องครับ แล้วก็ตี สังกะสี แผ่นเรียบ ทำประตูแล้วก็ลงข่ายเดี๋ยวเสร็จครับพี่น้องครับพอดีไหม เป๊ะหรือไม่เป๊ะ พอดีอันนี้ ประตูจะเอียงนิดๆครับเป็นงานศิลปะ เลยจะออกแบบเฉียงๆนิดนึง
กลางมัน
เอียงเอียงรับแสงครับพี่น้องครับนี่
กลางมันนั่นน่ะ
<laughs> ผลงานเรา ห้าหกวัน เสร็จเรียบร้อย ห้องครัวเล็กๆห้องหนึ่งนี่ คือ นี่ งานดิบๆหยาบๆ ที่เก็บของ มีอะไรมั่ง เอ้า ยังมีซากปรักหักพังอยู่นี่อยู่ หนูก่อน ห้องครัวเรา ถ้วยก็มี โอ้โห ห้องน้ำ ไปเดี๋ยวเดินทางกลับปทุมธานีพี่น้องครับ